น้องหนึ่งสิตวนบ่แม่นว่าเทคนิคหนึ่งนี่จะเห็นดอกหนึ่งก็หาอยู่กับ
นี่จ้ะ
แล้วนะครับป้ามาก็มาเลี้ยงแนวนี้ครับ ใส่ถุงนะครับเนาะ
เด้อถุงแหลก
นี่ครับลูกค้ามาหาเห็ดก็มาซื้อกันนะครับเนาะ นี่แล้วนะครับถุงละร้อยก็สิประมาณนี้นะครับเนาะ สวัสดีครับผ
สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมาพอกับน้องหนึ่งกับอ้ายวินเนาะจ้า
ม สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าน้าอาพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับเนาะสวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ผู้เขามาเบิ่งทั่วโลกครับ วันนี้ก็มาพบพ้อกันในเช้าของวันศุกร์ที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับเนาะ วันนี้ก็เป็นวันแรมเก้าค่ำเดือนสามอยู่นะครับเนาะ น้องหนึ่งมาพามาพิกัดใดมื้อนี้
มื้อนี้พามาน้องเมกจ้า
บ้านหนองเม็กตำบลห้วยคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ หลักๆมื้อนี้ก็ว่าสิมาเบิ่งเห็ดผึ้งแดงหน่อยแล้วนะครับเนาะ หรือว่าเห็ดผึ้งแดงชี่เพิ่นว่านี่แหละนะครับอ่าไปลุ้นกันเบิ่งครับว่าสิได้บ่มื้อนี้ครับ ไปครับ
อ้าวดอกแรกแหกหมานจ้ะ
ครับ
เห็ดผึ้งแดงของเฮาเนาะจ้ะ
ผึ้งแดงหน่อยเนาะ
จ้ะดอกแรกจ้ะนี่ อีกไอ้วิน
สีสันคือใบไม้แห้งครับ
นี่ขายาวๆนี่ อ้าวสามดอกจ้าหมองนี้
อ่านี่แหละครับลักษณะดอกเห็ดผึ้งแดงหน่อยครับลักษณะดอก ถือว่าใหญ่เต็มที่เลยซ้ำนี่เนาะน้องหนึ่ง
จ้ะนี่จ้ะ ขายาวๆ
รสชาตินี่บ่ต้องห่วงเนาะน้องหนึ่งเนาะ
แกงแล้วเป็นสีเหลืองจ้ะพี่น้อง โอ้เป็นเดียวจ้ะไปไปเอาอีก จ้ะ มาลุ้นกันเบิ่งเด้อจ้ะว่าน้องหนึ่งกับไอ้วินสิได้พอแกงบ่มื้อนี้เอ้าขาหลุด
เบิ่งใต้ท้องเบิ่งน้องหนึ่งเป็นจังไดเฮ็ด
สีเหลืองจ้ะ
นี่ครับ
พี่ดอกหนึงไอ้วิน
หม่องมันเสือนเห็ดผึ้งแดงสีเนาะ
จ้ะ
เพราะว่าเกิดในน้ำปลาสีครับ ใช่แล้วน้องหนึ่งเก็บ นี่นะครับ
จ้าดอกนึง
มื้อนี้ก็อากาศสิบห้าองศาครับโอ้เย็นแฮงครับ นะครับลักษณะ ของเห็ด ผึ้งแดงชนิดนี้ออกในน้ำปลาซี่นะครับ ปลาซี่หน่อยปลาซี่ หนาๆเนี่ยนะครับใบใหม่หนาๆ เคยออกเมืองไรก็ออกเมืองหันทุกปีครับ
นี่อีกจ้ะ มองละดอกสองดอกใจเก็บสะสม
เบิ่งชัดๆครับ ลักษณะดอก ครับดอกหนึ่ง
จ้ะ
ถือเหยียบครับ <laughs> ครับจุ่มหนึ่ง
อ่านี่จ้ะจุ่มหนึ่ง เราก็เห็นจุ่มหนึ่งจ้ะ
เป็นกกเป็นกอ
สี่ดอก
เต็มที่เพิ่นเลยได้ครับดอกซ้ำนี่เพราะว่าจังหวะได้เอิ้นเห็ดผึ้งแดงหน่อยเนาะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
ลักษณะขาหลายๆคือกัน แต่ว่ารสชาตินั้นบ่น้อยนำครับราคาแพงในเห็ดชนิดนี้นางหนึ่ง
จ้ะ
อ่ะครับ
อีกดอกหนึ่งจ้ะ ดอกน้อยๆตะเปาะอยู่
แนมจนสิบ่เห็นเลยครับ พอให้พี่น้องมาต้องสังเกตดีๆครับ พุ่นน่ะดอกเห็ด
จ้ะดอกน้อยๆเพิ่นจ้ะ
จำนี่แหละครับดอกเห็ดอันนี้ ครับ
นี่จ้ะอีกดอกหนึง
ดอก รุ่นมินินะครับ
จ้ะ นี่จ้ะเต็มที่แล้วจ้ะพี่น้องซ้ำนี่ ดีจ้า ผึ้งแดงขาน้อย เออดอกน้อยๆนะจ้ะ มาลุ้นกันเบิ่งนะจ้ะว่าน้องนึงกับไอ้วิน สิได้แกงบ่ นี่จ้า จ้าเฮ็ด ตัวนี้แฝดเลยจ้ะ เดี๋ยววินดอกนึง
อยู่ใกล้
ขากำลังสิแตกล่ะ
อยู่ใกล้ๆกันนะครับนี่แต่ว่าทรายกล่องยากเนาะน้องหนึ่ง
จ้า
ก็เลย
กุกสีหน่อยหลายแฮะ
เอาทีละช็อตครับเป็นอีกวันน้องหนึ่งทั้งนั้น
สองดอกจ้า
นี่แหละครับสำหรับวันที่ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์นะน้องหนึ่ง
จ้า ลุ้นนำกันไปเรื่อยๆจ้า
อากาศ อากาศก็หนาวเย็นเฮ็ดก็ยังออกให้เก็บอยู่นะครับเนาะ
จ้า
ครับเริ่ม เห็นแน่แล้วครับในก้นตาเฮาเฮ็ดนี่ก็แล้วแต่สภาพดินกับอากาศเนาะน้องหนึ่ง
จ้า
ชนิดนี้ก็ แล้วแต่มองดอกใหญ่ดอกน้อยครับ
เดี๋ยวมีเก็บออกมาตัดขาข้างนอกนะจ๊ะ ขับเกียบใหม่ นี่จ้ะ นี่อีกจ้า นี่อีกจ้า จ้าเห็ดผึ้งแดง ให้พี่เก็บดอกน้ำให้น้องนึงเนี่ยออกบ่ได้
มาตั้งปีหนึ่งหนึ่ง ฝุ่นดอกหนึ่ง ทีละดอกทีละสเต็ป
จ้า
เก็บเห็ดชนิดนี้ต้องใช้เวลาเนี่ยนะน้องหนึ่งเนาะ
จ้า
ใช้เวลาความพยายามแล้วก็สายตาหาเบิ่งครับมันดอกหน่อย ตอนนี้ก็โมงกว่าๆแล้วครับเกือบสองโมงแล้วแดดออกแล้วนะครับโมงสี่สิบแล้วครับ น้ำปลาชีนี่แหละนะครับนอนนี่แหละสภาพ ให้พี่น้องเบิ่งหมองป่าเห็ดเกิดนำนะครับ หนาเนียนแห้งครับปลาชีหน่อยนะครับ ดอกหนึ่งลักษณะสีแบบเดียวกันกับเห็ดเห็ดผึ้งแดงขาลายเนาะ
จ้า
แต่ว่าเป็นดอกหน่อยกว่าครับ อีกดอกหนึ่งครับ
ตัวนี้ขาอ้วนๆเลย
เมืองทองเมืองเลย ครับลักษณะ เป็นน้ำใบใหม่เลยครับสีสันคือ ใหม่ๆเห็นนะครับ ครับสิพยายามให้พี่น้องเบิ่งลักษณะการเกิดของเห็ดชนิดนี้ครับ นี่ส่วนมากสิเป็นน้องหนึ่งเนาะเห็นเห็ดชนิดนี้เนาะน้องหนึ่ง
จ้า
เพราะว่าผม บ่ค่อยถนัดเห็ดชนิดนี้ปานใดครับ เห็ดละโงกเห็ด กอเห็ดแนวอื่นดอกใหญ่ๆแม่นอยู่ครับ นี่ครับ
นี่จ้า อีกดอกนึง
พูดครับเดี๋ยวไปเบิ่งไกลๆครับ
อีกจ้า อุ้ยขาตัวนี้คือยาวดีแท้ ตัวนี้เริ่มแตกแล้วจ้ะพี่น้อง
นี่แหละครับขนาด ดอกใหญ่เต็มที่เพิ่นเลยได้นี่เนาะ
จ้า
ในสภาพดินแนวนี้ครับ บางหม่องนี่ก็สิดอกใหญ่กว่านี้อยู่ครับแต่ว่าบ่เกินนี้ปานใดดอก
นี่จ้ะ ดอกนึงจ้ะ เดี๋ยวไปกินเหยียบจ้ะว่าหั่น
ยับมาใกล้ๆกันนี่แหละครับ
นี่จ้ะ ขาอ้วนแฮงตัวนี้
ชนิดนี้จะได้ออกและจะออกจากมือน้องหนึ่ง
ออกบ่โดนดอกจ้ะพี่น้องเพิ่นก็สิออกเฮ็ดบนดินน้ำกลนเนาะจ้ะตามหลักเพิ่น
ครับวิธีการหาก็หาซองเบิ่งดีๆเด้อครับ เพราะว่าดอกมันน้อยแห้งครับ เมื่อเทียบกับใบไม้เทียบกับอันนี้นะน้องหนึ่ง
จ้า
เห็นบ่พี่น้อง
จ้า ขาเพิ่นอ้วนๆเลยเอ้าหลุดมือ
ครับคาดว่าเฮ็ดแล้วนี่ครับ เมียนอีหลี
ตัวนี้ขาเรียวๆเลย
ก็อีกว่าจังนั้นเงาใหม่
จ้า
จักดอก
สองดอก
นี่ครับดอกเต็มที่เพิ่นครับ
จ้า ทางพี่อีกไอ้วิน
ครับหลีนำจังซี่แหละครับหาเบิ่งดีๆพี่น้องมากได้ครับ ยังอีกบ่
ยังอีกดอกนึงอยู่จ้ะ
ครับ
พี่น้องใช่หรอคะเพิ่น
เกิดอยู่หลีแห้งเลยครับ
เกือบบ่เห็นเพิ่นพี่น้อง เห็นแต่อ๋อเห็นแต่หัวเห็ดปิจิอยู่
นี่ครับลักษณะการเกิด ดอกหนึ่งครับเห็นบ่ครับพี่น้อง นี่นะครับสีสันสวยงามนี่ครับสมกับรสชาตินี่แหละครับที่หนึ่งเลยครับนี่
อ่า จ้า
ดอกนี้เปิดใบใหม่ออกให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่เบิ่งน้ำครับ
นี่เด็กสองดอกก็อยู่ไหนกัน นี่ได้ดอกหนึง
ได้ละ
โอ้ยบ่เห็นหอดอกเห็ด
ครับ
นี่ก็สองดอกคือกันนะจ้ะ
เก็บเห็ดชนิดนี้เวลาอาจจะโดนเนี่ยได้ครับพี่น้อง เพราะมันดอกหน่อยเนาะน้องหนึ่ง
จ้าน้องนึงก็เก็บอยู่ว่าซั่นเลยพี่น้องเพิ่นหังบ่ขึ้นตาจักเอาพี่เดียวไอ้วิน
ได้ละ
นี่ เบิ่งที่ละพี่น้องเห็ดนั่นเกิดอยู่ข้างกันเนาะจนสิบ่เห็น
อยู่ใกล้ๆกัน
นี่จ้า อ๋อสิพาไปเอาดอกเต็มที่พุ่นเนาะ
เห็นไหวแล้วว่าน้องหนึ่ง้
เห็นแล ว นี่จ้าสวยเลย อุ้ยขา นี่จ้ะ
เพิ่นใกล้ๆชัดๆไปเลยนะน้องหนึ่ง
จ้า เอ้า
หัวรุดง่ายคือกันนี่ครับเห็ดชนิดนี้
หัวหลุด
กันกับเห็ดผึ้งแดงขาลายใหญ่ๆนั่นนะครับ
จ้ะ
นี่ครับ ส่งคืออีกเนาะน้องหนึ่งเนาะ
อ่า
ดอกหนึ่ง
นี่อ้วนเลย
กล่องงัดใหม่อยู่ครับ <laughs> ครับแคบนะครับนี่ครับงัดกกใหม่
นี่ดอกนี่จ้า
อีกครับ พี่น้องก็มาหลายได้มื้อนี้เนาะ
จ้า
ถ่ายบ่ทันดอกที่สามแล้วน้องหนึ่งเก็บมา
นี่จ้า
นี่นะครับ
ดีจ้าพี่น้องก็มาหาเห็ดหลายเนาะจ้ามื้อนี้
<laughs>
พี่น้องก็ฮู้ข่าวว่าออกคือกัน เบิ่งกันอีกจ้า
บานนี้
เอานี่เนาะไอ้วินเนาะ สวยแฮงเอาใหม่ออกเอ้าแยกจ่อย
ปีอีกดอกหนึ่งน้องหนึ่ง
โอ้ยดูออกมาบัดนี้ เอายังอีกอยู่
ครับเบิ่งลักษณะเงาขา ขายาวๆรสชาตินี่กรุบๆหวานๆเนาะน้องหนึ่ง
ยาวๆเลย จ้ะสีแกงและสีเหลืองจ้ะแซ่บขนาด
หอมครับ อ่าตอนนี้ก็แดดเริ่มออกแล้วครับ อากาศเริ่มอุ่นขึ้นมาจักหน่อยแล้วครับอยู่ถึงโพนมีอีกบ่น้องหนึ่ง
มีอยู่จ้ะ
แถวตีนโพนนั่นแหละครับเนาะ อ่าช็อตนี้สิบ่ขัดเลยครับ
จ้า นี่ไอ้วิน
ผ้า สายเก็บเลยเดี๋ยวเด้อ
พี่อีกไอ้วิน
เอาผลกันหนึ่งหนึ่ง
นี่ตัวไหน นี่บ่ อะไรเด้อ พูด ขาเพิ่นมันสั่นเลยจ้ะ นี่อีก
เอาขัดก่อนครับมันขาดคงใหม่ นะครับไปทบแสงแดดสีแดงจริงคืงเลย ลักษณะการเกิด
นี่วินดอกง่ายเพิ่น
เก็บมา ยื้อมาใส่มา ตัวคนตาแล้วครับ นะครับ
ดอกก็บ่ใหญ่ปานใดดอกจ้ะ เกือบบ่เห็น
สามดอกนะอย่างนี้
จ้ะ นี่จ้า
ดอกเริ่มแตกเนี่ยแล้วเนาะ
จ้า
เพิ่งเกิดมาเจออากาศหนาวเย็นครับ
จ้าขาวอ้วนๆเลยจ้ะตัวนี้ อ่า
เห็ดชนิดนี้นักบ่น้องหนึ่งนี่
โอ้ยเบาแห้งพี่น้องตาหนึ่งน้องหนึ่งนี่จังสิได้พ่อโหลบ่
<laughs> เดี๋ยวมันมีราคาแพงครับตัวรสชาติ รสชาตินี่รสชาติดีนะน้องหนึ่งเนาะ
นี่ดอกนี่ไง
ใช่ละ กำลังเสียอธิบายรสชาติให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่ฟังนี่ครับเนาะ
นี่จ้ะ
ครับ
ตัวนี้เกิดอยู่นี่ เงาหญ้าเงาไม้เลย จ้า
ครับ ดอก ใหญ่เต็มที่เพิ่นนะน้องหนึ่ง
จ้า พี่อีกดอกนึง จ้าสวยๆเลย อ้าวบาดนี้ เห็นหลายดอกที่จ้ามองนี้ บางใหม่ๆนี่เด้อพี่น้องพี่ นี่จ้ะอีกจ้ะ พี่ไปวิน นี่จ้ะ
ครับ น้องหนึ่งถ่วงเห็ดอยู่
อืม หลายดอกพี่จ้า
นี่ถือว่าดอกตูมเลยนะน้องหนึ่งเนาะ
จ้า
ใช่แล้ว มองได้อีกบาดนี้
ยังอยู่จ้ะพี่น้องพี่อีกเอาพี่ก่อน จ้ะ เฮ้ยวิน
นี่นะครับ
จ้า
จุ่มนี่หลายดอกเป็นคันดอกใหญ่นั่น คือสิหล่นตาแล้วน้องหนึ่ง
นี่ไอวิน ตัวนี้จ้ะ แม่นจ้ะ แม่น้องนุ่งเก็บมาเลยเนาะ จังเอามาตัดขายพี่ จ้า
ใส่อีกหนึ่งหนึ่ง
พี่ไอวิน
มุมไก่นำครับ
พี่อีกไอวิน สองดอกมาเนี่ย นี่ ตัวนี้นอนเกิด <laughs> เอ้าหูย จ้า
เดี๋ยวครับเอาทีละดอกนะครับมันอยู่นี่หลายดอกอยู่เลยครับ
จ้ะเดี๋ยวน้องนุ่งสิตัดนะจ้ะ ตัดขาดอกมาหันนะจ้ะ เอาตัวนี้จ่อเลยจ้ะ อ้าวดอกก็แตกขาก็แตกบาดนี่ ดอก
ก่อนนี้ดอกงามขนาด
หากดดอกไม้หน่อยวิน แตกล่ะ
ไล่กันมาเรื่อยๆ พูดครับอยู่ในไหนเป็นดอกหนึ่งผมเห็นว่าครับ ครับดอกใหญ่ใสงามๆเลยครับดอกนี้ครับ
เดวิด
ใช่นะ
นี่
เก็บมาเลยหนึ่ง
จ้า
อีกสามดอก
จ้า
เห็ดชนิดนี้นี่เคยเกิดอยู่ดอนใดได้จึงเกิดนั่นหนึ่ง
แม่นจ้ะพี่น้อง
เกิดอยู่
เฮ็ดอันนี้เกิดแล้วก็สิแม่นเฮ็ดมดดินนั่นล่ะน้องนึงคิดว่า
ครับก็ถ้าติดตามเบิ่งว่าสิมีเห็ดชนิดใดแน่ครับ ครับเบิ่งลักษณะความงาม
<laughs>
กับรสชาติ
เอ้า นี่จ้ะอีกดอกนึงจ้ะ
เทคนิคหนึ่งนี่จะเห็นดอกหนึ่งหาอยู่กับ เบิ่งไปเรื่อยๆเลยนะน้องหนึ่ง
จ้ะ
เริ่มหาเบิ่งดีๆครับ
ว่าแม่นดอกหน่อยอันนี้เด้อพี่น้องนี่ละดอกเต็มที่เพิ่น
เพราะว่าเห็ดชนิดนี้ดอกน้อยเนาะ
จ้า
จังหวัดเอิ้นเห็ดผึ้งแดงน้อยครับหรือว่าเห็ดบางท่านเพิ่นเอิ้นเห็ดผึ้งผึ้งแดงซี่บ่น้องหนึ่ง
จ้า
ครับลักษณะในป่าเกิด พี่น้องเห็นบ่ครับบ้าน
ป๊าดพี่น้อง น้องนึงทดสอบไอ้วินว่าหันไอ้วินว่าบ่เห็น
ก็ อยู่ในใบใหม่เนาะ
แม่น
นะครับลักษณะป่าที่เกิดครับ เนี่ยมันจะบ่เห็นกันกับน้องหนึ่งครับ เก็บเห็ดอีกบนน้องหนึ่งทางนั้น น้องหนึ่งเก็บอยู่บนแล้วครับ เงยสายตาเบิ่งป่านำเนาะครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องครับ อ่ะไปลุ้นไปหาเห็ดกันอีกครับบ้านนี้ครับ เบิ่งป่าแล้วก็มาเอาเห็ดกันต่อครับ เบิ่งขอบดอกครับสีออก สีครีมออกสีไข่เลยนะน้องหนึ่ง
จ้ะ
ดอกหนึ่งครับ
ดอกเห็ดเป็นตาลิโตนบ่พี่น้อง
น้องหนึ่งสิตวนบ่แม่นว่า อันบ่แม่นเก็บดอกน้อยมันเด้อครับนี่มันซ้ำนี่เนาะครับบอกอีกเทื่อหนึ่งครับ
บ่แม่นอัน มื้อนึงนี่โตนน้ำดอกน้อยคันคือเห็ดเผิ้งขาลายมันสิดอกใหญ่นะจ้ะ นี่ล่ะพี่น้อง
ครับ ดอกน้อยๆงามๆเลยครับนี่ใหญ่เต็มที่เขาแล้วนี่เนาะ
จ้าตัวนี้จูมเพิ่นจ้ะข้างบ้านก็สิขาก็สิซ้ำนี่ล่ะพี่น้องหังสิบานออก
นี่นะครับ นี่ถือว่า หมานคักอยู่ได้ในซ้ำนี่เนาะน้องหนึ่ง
จ้า
สำหรับดอกเห็ดครับ วนไปวนมาแต่อยู่หม่องเก่านี่ก็เห็นเรื่อยอยู่เนาะน้องหนึ่ง
อีกดอกนึงจ้ะ จ้ะ
แนมหาดีๆครับ เก็บเห็ดชนิดนี้ต้องเก็บเล็กผสมน้อยเนาะน้องหนึ่ง
จ้ะ
เอาเห็ดหยังน้องหนึ่งบัด
เห็ดลังเขียวจ้ะ
ดอกใหญ่ๆแนวนี่สิเตรียมตาไว้อยู่เนาะ
จ้ะคันดอกคือเห็ดผึ้งแดงคือสิยากอยู่
อ่ะไปเอาเห็ดผึ้งแดงกันอีกเนาะน้องหนึ่ง
จ้า จ้า
เกิดอยู่ในใบสะแบงหนาๆเนี่ยนี่เลยครับ เอาแล้วนะครับบ้านนี้สิพา พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับเข้าไปในบ้านกันครับ ไปเบิ่งวิธีการขายเห็ดนะครับ ครับช่วงนี้พ่อแม่พี่น้องก็มาหาเห็ดหลายนะครับ ไปครับไปเบิ่งวิธีการจัดเห็ดขายเห็ดกันครับผม นี่แหละนะครับหม่องเอามาขายก็ เอามาใส่ถุงขายนำข้างทางนำ ข้างหมู่บ้านนี่แหละนะครับหน้าทาง ไปป่าเห็ดนะครับนี่อยู่ในบริเวณบ้านคำคุณลาดครับ เป็นการสร้างรายได้ให้นำนะครับเนาะ หลังจากเก็บเห็ดมาแล้วก็สิมาว่างขายนี่แหละครับ แวะมาก็มาอุดหนุนได้นะครับ นี่อยู่ ในกกพอกใหญ่บ้านคำคุณลาดนี่แหละครับ นี่นะครับ เห็ดมื้อนี้ครับ นี่ของป่าเพิ่นนำเนาะครับเนาะ
เพิ่นไปหมุนใบใหม่มา
เห็นว่าครับมนมนป้ามนโดงแห้งนะครับจะสิได้นะครับเนาะนี่
โอ้ยลำบากแห้งเด้อพี่น้อง
เดี๋ยว
นี่นะครับมาหอดน้องนึงก็สิเลี้ยงแนวนี้นะครับเนาะเลี้ยงให้ป่าเพิ่นนำครับ เนี่ยบักม่วงมาบังแหละครับบัด
โอ้ย
นี่แหละครับอยู่
โลเกต
เขตบ้านคำคุณลาดนะครับ บุญทลิกแถวบ้านวาวินวินบ้านน้องนึง
เออเอาล่อหาเอาเอาเอา
แนวนี้แหล้วนะครับ
หาสิบบาท
อาชีพหลักๆนาแล้งหรือว่าน้ำนาเฮ็ดออกเนาะครับเนาะ
มีบ่ห้าสิบบาท
แล้วนะครับประมาณก็มาเลี้ยงแนวนี้ครับ ใส่ถุงนะครับเนาะ
นี่เด้อถุงแหลกของมันนี่
นี่ครับเห็ดเพิงเห็ดเพิงเขา เพิงเขาก็ออกแล้วครับ พี่น้องครับ
จะบานไหมคะ
นี่ครับ ลูกค้ามาหาเห็ดก็มาซื้อกันนะครับเนาะ ถุงละร้อยครับ นี่แล้วนะครับถุงละร้อยก็สิประมาณนี้นะครับเนาะ วันนี้ให้เบิ่งบรรยากาศพี่น้องมาหาเห็ดนี่ก็มาซื้อนั่นนะครับผู้ใดหาประมาณครับ นี่แหละนะครับ เป็นการสร้างงานสร้างรายได้ให้ชุมชนนำอย่างหนึ่งครับ
แล้วไม่ใช่อีกร้อยหนึ่ง
พี่น้องมาจากอื่นจะ ผู้ใดก็มีผู้บ่ใดก็มีนะครับเนาะ
ไอเฮ็ด
มานะครับบัด ปิดคลิปกันน้ำหนึ่งหนึ่งนี่แหละเนาะครับ
ปิดคลิปอยู่ร้านขายเห็ดจ้ะพี่น้อง ในบ้านเนาะจ้ะโคกของไงจ้าบ้านโน่นนี่ละจ้า สำหรับคลิปมื้อนี้ก็ได้เพียงเท่านี้ละจ้าพี่น้อง พอกันคลิปหน้าเด้อจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีจ้า
นี่นะครับเฮ็ดครับ สำหรับคลิปวันที่ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับมื้อนี้ก็ตรงกับวันศุกร์ ก็สิได้ลาอำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านไปถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์ครับ ถูกใจอย่าลืมกดแชร์ครับเป็นประโยชน์ต่อพ่อแม่พี่น้องทุกท่านอย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ อำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับสุผู้สุขคนครับ โชคดีเป็นของท่านโชคหมานเป็นของทุกผู้ทุกท่านครับผม